สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านวังผา ดิฉันชื่อเด็กหญิงจันทาภาทรัพย์ส่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้โรงเรียนจะนำเสนอพิธีไหว้ครู 2566 เพื่อให้นักเรียนแสดงออกถึงความกตัญญูต่อคุณครู ในการเล่าเรียนและปลูกฝังวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม พร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ